สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวทครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีมังกร หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 5 ดวงครับไม่นับดาวจันทร์เลข 2 ได้แก่เลข 4 ดาวพุธจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 10 นะครับแล้วก็เลข 1 ดาวอาทิตย์ย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 13 เลข 9 พระเกตครับจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 20 เลข 6 ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 22 แล้วก็สุดท้ายครับดาวอังคารจะย้ายจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ในราศีเดิมตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้การงานนะครับภาพรวมการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนาะคล้ายๆกับช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้ยังคงเป็นอีกเดือนหนึ่งครับ ที่ชาวราศีมังกรจะเจอกับงานที่ค่อนข้างหนักนะครับแล้วก็เป็นงานที่มีความยุ่งยากมีความซับซ้อนนะเป็นงานที่ต้องอาศัยนะครับทักษะความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะด้านค่อนข้างมากเลยนะครับต้องใช้ทักษะส่วนตัวค่อนข้างสูงละว่างั้นเถอะนะครับงานสบายๆชิลๆนะครับก็ไม่ค่อยจะมีเข้ามาเท่าไหร่หรอกครับในช่วงเดือนนี้นะงานสบายๆเอาไว้ก่อนเลยครับไม่ค่อยเข้ามาสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานด้วยนะครับนะรวมไปถึง ต้องมีการเดินทางไกลอันมีสาเหตุมาจากการทำงานก็ได้นะงานที่เกี่ยวกับต่างแดนถิ่นไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนำเข้าส่งออกงานที่เกี่ยวกับทางด้านการเรียนการศึกษาโรงเรียนนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยงานที่เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายนิติกรไม่ว่าจะเป็นทนายความอัยการผู้พิพากษานะครับหรือว่างานที่เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลการดูแลสุขภาพงานที่เกี่ยวกับศาสนานะครับวัดวาอารามสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ากลุ่มพวกสายมูเนาะเครื่องรางของขลังโหราศาสตร์สิ่งลี้ลับหรืองานที่อยู่เบื้องหลังนะครับงานครีเอทีฟงานล็อบบี้ยิสต์ต่างๆกลุ่มนี้นะครับจะประสบผลสำเร็จดีและจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีมังกรได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าเนี่ยครับเลข3เนี่ยแหละดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนลาภะนะครับเจ้าเรือนลาภะนะดาวอังคารทำหน้าที่เป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วก็เจ้าเรือนพันธุพันธุคือความมั่นคงคือตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะครับนะคือครอบครัวก็ได้คืออสังหาริมทรัพย์คือบ้านคือรถได้หมดเลยนะครับแล้วก็ทำหน้าที่เป็น เจ้าเรือนลาภะราภะคือโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับนะในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจนถึงวันที่26เลยตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่26เลยนะครับดาวอังคารอยู่ในภพวินาศนะอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสบดีคู่สมพลภพวินาศวินาศเนี่ยถ้ามองในด้านดีนะครับก็คือเป็นต่างแดนถิ่นไกลต่างชาติต่างภาษานะครับมองแบบกลางๆคือเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังลับๆไม่เปิดเผยนะครับแต่ถ้าเกิดมองไปด้านไม่ดีนะครับก็หมายถึงการโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะความเสียหายนะครับซึ่งเราก็ต้องตีความนะทั้งด้านดีและด้านร้ายนะครับไม่มีดาวอะไรที่ทำหน้าที่ดีที่สุดนะครับนะดีแบบไม่มีทิฏฐิเลยไม่เป็นไปไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวเป็นภพนะครับมีทั้งด้านดีและด้านร้ายเสมอนะครับอ่ะนะเพราะนั้นเรื่องด้านดีนะครับก็พูดไปแล้วด้านร้ายก็พูดไปแล้วนะครับสำหรับดาวอังคารนะดาวเจ้าเรือนลาภะของเรานะครับในขณะเดียวกัน นะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะกัมมะคือการงานนะการงานก็อยู่ในภพวินาศด้วยเช่นกันนะแต่ดาวศุกร์เนี่ยตอนอยู่ภพวินาศนี่เป็นอะไรครับได้ตำแหน่งมหาจักรเลยนะมหาจักรคือโลดโผนโจนทยานนะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับมาบุกบั่นฝ่าฟันนะครับจึงจะสำเร็จนะการงานจะสำเร็จได้ต้องเหนื่อยครับไม่เหนื่อยไม่ได้ชิวๆไม่ได้อย่างที่ว่าต้องเหน็ดต้องเหนื่อยถึงจะสำเร็จนะและเวลาสำเร็จสำเร็จมากด้วยนะถ้าเกิดทำงานในกลุ่มที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยิ่งโดดเด่นมากยิ่งดีมากถือว่าดีมากๆเลย นะครับแล้วก็ได้เงินด้วยนะได้เงินด้วยนะครับแต่ พูดถึง เรื่องของราภะเดี๋ยวเราก็ว่าเรื่องของการเงินต่อนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูด้านการเงินนะมาดูด้านการเงิน นะครับ การเงินในเดือนนี้นะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะปานกลางนะครับแต่ถ้าเกิดทำงานอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าดีนะครับการเงินจะดีมากเลยการเงินจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากดีถึงดีมากนะดีถึงดีมากนะครับแล้วก็ โดยภาพรวมแล้วนะครับการเงินเนี่ยก็จะมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับไม่ติดขัดไม่ขาดมือนะแต่ก็มีเกณฑ์การใช้จ่ายที่ค่อนข้างมากด้วยเช่นกันอาจจะใช้จ่ายที่เกี่ยวกับลูกหลานบริวารเนาะใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องของ รถลายานพาหนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมแซมนะดูแลเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ นะ ซึ่งเกณฑ์พวกนี้จะมีที่จริงเราก็ใช้จ่ายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยจะมีมากกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับอาจจะมีการใช้จ่ายในลักษณะที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้มากกว่าปกตินะครับนะแต่ถ้าเกิดถามถึงเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภก็มีเกณฑ์ได้อยู่นะครับนะชาวราศีมังกรมีเกณฑ์มีโชคมีลาภครับมีลาภลอยแบบที่แบบไม่ได้คาดคิดนะครับอาจจะได้มาจากคนในต่างแดนถิ่นไกลนะครับต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้นะแต่ถ้าเกิดทำงานอย่างที่ว่าไปเมื่อสักครู่นี้ถือว่าดีมากอย่างที่ว่าครับนะถือว่าดีมาก นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า นะเลข3ดาวอังคารนะครับนะดาวอังคารที่จรอยู่เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วอยู่ในภพวินาศนะครับตอนที่อยู่ภพวินาศเนี่ยดาวอังคารจะได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชคืออะไรครับอุจจาวิราชคือตำแหน่งที่บ่งบอกว่ากำลังจะขึ้นเป็นอุด นะแล้วเมื่อถึงวันที่26กุมภาพันธ์นี้ก็คือเป็นอุดเลยอุดคืออะไรครับอุดคือยิ่งใหญ่สูงส่งทรงพลังเพราะนั้นถ้าเกิดเป็นดาวทางด้านโชคลาภความสำเร็จรายได้แสดงว่านะเราจะได้อะไรครับได้เงินก้อนใหญ่นะมีโชคใหญ่นะครับนะมีการเงินที่ค่อนข้างดีเลยนะแต่จะเกิดขึ้นช่วงไหนเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่วันที่26กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะเพราะว่าเข้าทับลัคนาเลยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆนะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะ ต้องลำบากนะครับนะชาวราศีมังกรเนี่ยนะดาวเจ้าเรือน ลาภะเนี่ยเป็นดาวอังคารอังคารคือความขยันขันแข็งกระตือรือร้นเอาจริงเอาจังนะครับทุ่มเทนะ กระตือรือร้นมากๆนะครับอยู่ไม่นิ่งเฉยแล้วครับ ไม่นิ่งเฉยนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดชาวราศีมังกรนะครับ ทำตัวแบบชิวๆสบายๆนะครับนะเรียบร้อยครับโชคลาภความสำเร็จรายได้ไม่ค่อยได้หรอกไม่ค่อยดีหรอกนะเพราะนั้นเราต้องขยันมากๆครับขยันมากๆเอาจริงเอาจังมากๆนะครับนะ อันนี้เป็นอุดแต่ตอนเป็นอุจจาวิราชเนี่ยนะครับอุจจาวิราชเนี่ยเปรียบเหมือนถ้าเกิดครูบาอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็นพลโทถ้ายศทหารนะครับก็เปรียบเหมือนเป็นพลโทแต่ตอนเป็นอุดเนี่ยคือเป็นพลเอก นะเป็นพลเอกเลยนะที่จริงแล้วก็ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งสองฝั่งละมองด้านดีนะครับ ปลายเดือนไปนะครับการเงินก็จะดีขึ้นนะตั้งแต่วันที่26อย่างที่ว่านะครับ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะครับก็ได้แก่เรื่องของสุขภาพนะเรื่องของสุขภาพนะครับการเจ็บป่วยนะการเจ็บป่วยกระทันหันอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวยังต้องระมัดระวังอยู่นะครับนะโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทกล้ามเนื้อนะเพราะนั้นก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดน้อยลงไปมากหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับส่วนโฉลกโชคลาภสำหรับชาวราศีมังกรนะครับในเดือนนี้นะวันที่ดีได้แก่วันที่1ถึง2นะครับ1ถึง2แล้วก็6ถึง9 6ถึง9 23ถึง28 23ถึง28ส่วนทิศที่ดีมี2ทิศครับได้แก่ทิศตะวันตกเฉียงใต้กับทิศใต้นะครับบุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับนะก็ได้แก่ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ว่านี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเราก็ได้นะอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราให้การเคารพนับถือก็ได้อาจจะเป็น ครูบาอาจารย์เป็นพระภิกษุนะครับหรือเป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้โดยเฉพาะ ท่านที่อยู่ห่างตัวเรานิดนึงอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้นะครับนะกลุ่มนี้ก็จะนำโฉลกโชคลาภมาให้และอีกกลุ่มหนึ่งไม่ได้อีกกลุ่มหรอกครับก็คือตัวเรานะอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวเราเนี่ยแหละนะทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรครับเดี๋ยว ดาวเจ้าเรือน กัมมะนะดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนลาภะเข้าทับตัวแล้วในเดือนนี้ในช่วงปลายเดือนนะเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยย้ายนะดาวศุกร์เนี่ยย้ายช่วงวันที่22นะแล้วก็ ดาวราภะโชคลาภความสำเร็จรายได้นะครับ ย้ายวันที่26นะเจริญกัมมะคือการงานเนาะนะครับนะเข้าทับตัวเพราะนั้นเนี่ยในช่วงปลายเดือนก็จะดีขึ้นนะกระทบถึงตัวเองเพราะนั้นเนี่ยโชคลาภก็เกิดจากตัวเองเนี่ยแหละครับเกิดจากการกระทำของเราเองเนี่ยแหละนะอาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนั้นเราอาจจะ ขยันนะครับขยันทำงานก็ได้นะหรือตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่สร้างโอกาสสร้างโชคลาภให้กับตัวเอง แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยล่ะนะครับก็แนะนำเป็นอะไรครับวันเกิดอายุนะครับหรือตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับที่เราชอบอ่ะนะที่เรารู้สึกชอบนะอันนั้นแหละครับอันนั้นก็ใช้ได้นะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับเดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกร ครับส่วนทางด้านความรักนะครับความรักท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับทรงๆเรื่อยๆนะอาจจะอยู่ห่างกันบ้างเป็นระยะระยะนะครับหรือมีลักษณะแบบว่า อารมณ์แบบห่างเหินกันบ้างนะครับหรือต่างฝ่ายต่างมีโลกส่วนตัวสูงก็ได้ทั้งที่ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ต่างฝ่ายต่างทำงานหนักก็ได้นะครับในช่วงนี้ ส่วนคนโสดคนโสดความรักนะครับความรักก็ อยู่เป็นแบบช่วงนี้นะครับเป็นแบบแอบรักแอบชอบคล้ายๆคล้ายๆกับคำพยากรณ์จะคล้ายๆกับของเดือนที่ผ่านมานะความรักเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการแอบรักแอบชอบนะแอบปลื้มเขาอยู่นะครับในช่วงนี้นะยังไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันนะแล้วก็ ต่อให้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันก็แลดูจะยังไม่ค่อยชัดเจน ยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่นะโดยภาพรวมนะความรักเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ครับทั้งหมดก็เป็นคำทำนายดวงชะตาของชาวราศีมังกรประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ